สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ UGC Item ฟรีในเกม Roblox ส่วนไอเทมนั้นก็คือ นี่ครับ เป็นต๊อกโบกิ ติดอยู่ด้านหลัง ทั้งเท่และน่ากินมากเลยครับ ส่วนวิธีการรับจะเป็นยังไงก็ไปรอดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย ขั้นแรกนะครับ ให้ทุกคนทำการเข้าตัวเกม เดี๋ยวลิงก์เกมผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เมื่อทุกคนเข้าเกมมาแล้ว มันก็จะมี tutorial ให้เราทำนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึง ผมแนะนำว่าให้ทุกคนตั้งใจฟังและค่อยๆทำตามคลิปนะครับ นี่นะครับ เมื่อเข้าเกมมาแล้ว เราก็กดตามที่มันบอกครับ มันก็จะสอนเราวิธีการเล่น ว่าเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับอาหารนะ เราต้องเดินมาตรงนี้ครับ ขั้นแรกเราต้องเก็บวัตถุดิบก่อน เราต้องเดินมาที่ฟาร์ม มันจะเป็นมินิเกมครับ วิธีเล่นก็ให้กดตรงขิง แล้วเราก็ปลูกขิงนะครับ กดอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เมื่อเล่นอันแรกเสร็จแล้ว มันก็จะเด้งไป quest ที่สอง quest ที่สองก็คือซื้อวัตถุดิบที่ตลาด พอซื้อเรียบร้อย มันก็จะให้เราเปิดร้านนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ tutorial นะครับ เราก็ทำตามที่มันสอน ทำอาหารเสิร์ฟปุ๊บ เท่านี้ก็ทำ tutorial เสร็จแล้วนะครับ เมื่อทำ tutorial เสร็จแล้ว ของจริงก็จะเริ่มแล้วนะครับ จากนี้ก็จะเป็นของจริงนะครับ ให้เราเดินมาตรงป้ายนี้ครับ แล้วจากนั้นก็เลือก quest อันนี้ครับ เลือก quest ที่มีชื่อนี้เป็นตัวสีแดง จากนั้นเราก็ไล่ทำทีละอย่างครับ อันแรกก็คือให้เราเก็บขิงวิธีการเก็บก็ตามวิดีโอเลยครับ เราก็จะเล่นมินิเกมเหมือนใน tutorial ครับ พอเราเล่นเรียบร้อยเราก็จะได้ขิงมานะครับ และ quest แรกก็จะสำเร็จ quest ที่สองให้เรากดตรงนี้ครับ ด้านซ้าย นี่ครับ quest แรกเสร็จแล้ว ต่อไปก็ quest ที่สองก็คือมาซื้อวัตถุดิบที่ตลาด เราต้องซื้ออะไรบ้าง ก็ให้กดตรง quest ครับ กดตรงนี้ มันก็จะบอกว่าเราต้องซื้ออะไรบ้าง เราก็ดูครับ แล้วก็ซื้อตามร้านตลาด มีต๊อกโบกิ เราก็ซื้อมาอย่างละครั้งพอนะครับ ไม่งั้นเงินจะไม่พอ ซื้อไปให้ครบเลยนะครับ เมื่อเราซื้อส่วนผสมเรียบร้อย quest ที่สามก็คือซื้อดอกไม้ตกแต่งร้านครับ ให้เดินมาตรงนี้ ซื้อดอกกุหลาบนะครับ เพราะว่ามันถูกสุด พอซื้อของเรียบร้อยปุ๊บ ให้เราเดินมาตรงนี้ครับ มันจะวาร์ปมาตรงจุดตรงกลาง ให้เราเดินมาที่ร้านเราครับ อยู่ตรงนี้ เดินเข้าร้านปุ๊บ เราก็กดตกแต่งร้านนะครับ ด้านซ้ายบนคำว่า decoration เนี่ยครับ กดโอเค แล้วกด accept ครับ quest ที่สามก็เรียบร้อย ทีนี้ quest สุดท้ายก็คือ ให้เราทำอาหารเสิร์ฟเมนูละสิบอย่างนะครับ เราก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ลูกค้าเข้าร้านแล้วก็กดรับออเดอร์ จากนั้นเราก็ทำตามออเดอร์ครับ เราจะทำได้ทีละอย่างนะครับ เราก็เดินตามลูกศร แล้วก็ทำตามที่มันบอกครับ แล้วก็ค่อยๆเสิร์ฟ ทำเสร็จมันก็จะอยู่ตรงถาดนะครับ เราก็ต้องกดที่ถาด มันก็จะเสิร์ฟให้เรา เราก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ จนเสิร์ฟครบเมนูละสิบอย่าง แล้วนี้ถ้าส่วนผสมหมด เราก็ต้องปิดร้าน แล้วก็ไปซื้อที่ตลาดนะครับ วิธีก็ให้กดออกอย่างนี้ครับ ถ้าออกไม่ได้ต้องกดปิดร้านก่อน พอเราออกจากร้านปุ๊บ มันก็จะมาตรงกลางนี้นี่ครับ เราก็เดินมาตรงนี้มาที่ตลาด แล้วเราก็มาซื้อส่วนผสมกับพ่อค้าคนเดิมเลยครับ ขาดอะไรก็ซื้อนั่นเลยครับ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราขาดอะไร เราก็กดตรงด้านซ้ายนี่ครับ ตรงเมนูอาหาร มันจะบอก แต่ละเมนูใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง ถ้าเราขาดอะไรเราก็ซื้อนั่นเลยครับ พอซื้อครบเรียบร้อยก็ให้กลับร้านไปเปิดร้านใหม่ครับ อย่าลืมกดเปิดร้านนะครับ พอร้านเปิดลูกค้าก็จะเข้า เราก็รับออเดอร์แล้วเราก็ทำเสิร์ฟให้ลูกค้าเลยครับ เราก็เล่นเสิร์ฟอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับทำไปเรื่อยๆเลยครับ ค่อยๆเล่นไปจนกว่าเราจะทำครบ quest ที่มันบอกวิธีดูก็ด้านซ้ายครับ นี่ครับ เมื่อเราเล่นจนครบเรียบร้อยก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้กดออกจากร้านได้เลย ปิดร้านก่อนนะครับ แล้วค่อยออกร้าน มันก็จะมาตรงกลางนี้ และนี่ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เราก็สามารถรับ ยู จี ซี ได้แล้ว ให้มากดตรงนี้ แล้วก็กดเคลมได้เลย ให้เลือก quest ตรงนี้นะครับ นี่ เรากดเคลม แล้วก็กดซื้อด้วยราคาศูนย์ Robux เท่านั้น เพียงเท่านี้เราก็ได้ไอเทม ยู จี ซี มาแล้วนะครับ และเมื่อแลกเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่น่ากินมากเลย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ